โอ้โหฟูจิ
ฮะ
วันนี้หนูทำอะไรครับเนี่ย
ไปส
ทำไมมันเลอะเทอะอย่างเงี้ยครับ
ี ก้อนเลยอย่างนี้แหละ
โอ้มีสีอะไรบ้างครับเนี่ย ไหนให้ปาดูหน่อยสิ โอ้โห นี่คือระบายอะไรครับเป็น skibidi เหรอ
โอ้ยมันไม่ต้องเลยสบาย
มันยังไม่ระบายดูสิมันมีสีอะไรบ้างครับเพื่อนๆนี่มีสีเขียวทำเป็นหัวลำโพงเหรอครับ ใช่ไหม
ตอนนี้จะสาดให้ดู
โอเคไหนลองดูสิ โอ้ยมันกระเด็นหมดแล้วเนี่ย มันเลอะเทอะหมดเลยหรือเปล่า skibiditoilet อันนี้มันเป็น cameraman หรือหัวลำโพงครับ
เชื้อราเมน
cameraman เอาโอเคระบายสีซิว่าจะเป็นหน้าตายังไงบ้างลองทำดูสิ
โอ้ยว่าสีชมพู
โอ้ยไหนให้ป๊าป๊าลองดูบ้างขอนิดนึงนะ
สีเขียวไว้ให้ป๊าป๊าด้วย
ป๊าขอเป็นสีอะไรดีนะ มันปนกันหมดแล้วเนี่ย นี่ป๊าลองดูสีเขียวนะครับ นี่นี่คือหัวลำโพงเดี๋ยวป๊าวาดเป็นวงกลมก่อนก็แล้วกันนะครับ ดูไหมเพื่อนๆเป็นไง
ระบายตรงนี้ด้วย
โอเค มันมีหลากหลายสีมากเลยครับ
ใช่
อือหือ
ป๊าเดี๋ยวดีจ้า โอ้โหป๊าป๊าดูสิ
ไหน ดูสินี่สีอะไรนี่คือผสมสีแล้วใช่ไหมครับ
ผมดีตั้งนานแล้ว
ผสมสีตั้งนานแล้ว
พอดีผสมสีไง
อ๋อ
พอดีจะให้มันจะได้รู้มันจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม
สีสีมันเข้ม แล้วที่ล้างมีไหมเนี่ยไม่มีนะ
นี่
โอเค แต่ว่าให้ฟูจิเป็นคนระบายดีกว่า
มีสีกวางน้องอยู่ตรงนู้นไงเพื่อน
ตรงไหน ตรงไหนนะครับ
ๆนู่นไงเพื่อนๆ
ที่ล้างเหรอนู่นก๊อกอยู่ไกลๆนู่นนะ ไกลเกิน
Oh no!
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้มามิไปหาที่ ล้างพู่กันให้ดีกว่าจะได้ผสมสีได้ได้ง่ายขึ้นเนาะ
ยืด
ระวังหยดนะ
โอ้ย
มามิครับมามิไปหาที่ใส่น้ำให้ฟูจิหน่อย ฟูจิจะระบายสีหัวลำโพงแล้ว
โอ้ย เย
ไหนไปดูสิ
้
ข้างในก็ทาเหรอครับ ไหนดูสิโอ้โหข้างในมีสีดำด้วยแล้วก็มีสีน้ำเงินเข้ม โอ้แล้วหนูจะทาสีอะไรบ้างครับ
สีบัวเลย
สีอะไรนะ
สีบัวเลย
สีหมดเลย
ได้แล้ว
<laughs> ดูเปื้อนมือเลยหมดแล้วจะล้างออกหรือเปล่านะ จะล้างออกเปล่า
โอ้บ้าบ้านี่เป็นจ็อกเกอร์
เหรอเป็นโจ๊กเกอร์เดี๋ยวป๊ายกให้เพื่อนดูก่อนแล้วกันนะว่าหน้าตาตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไง
โอ้โห
โอ้โหหัวลำโพงอ่ะเนี่ย
เท่ไหม
เท่ครับถ้าแห้งแล้วใส่ได้ปะ
ไม่ได้
เหรอ มัมมี่จะเอาที่ใส่น้ำมาแล้วก็ล้างพู่กันจะได้สีไม่ต้องผสมกันเอามาแล้วมัมมี่เอามาแล้วอ่ะจุ่มก่อนครับจุ่มล้างก่อนจะได้ใช้ โอ้โหดำปีเลย ทำไมมันดำอย่างเงี้ยครับ ฟูจิใส่สีหลายสีมากเลยผสมกันไปหมดแล้ว ไม่รู้สีอะไรเป็นสีอะไรแล้วเนี่ย
ไม่ได้ก่อนนี่ก่อน
เอาสีเหลืองเอาหนูจะไปจุ่มตรงนั้นทำไม พอล้างเสร็จต้องจุ่มแล้วก็ไประบายได้เลยครับ เวลาจะใช้สีอื่นก็ต้องล้างก่อน
โอ้โห สีดำ
ไหน
เอาสีเขียว
นี่มันสีเหลืองแต่มันกลายเป็นสีดำเป็นสีเข้มแล้ว ดูสิ
สีอะไร
ถ้าหนูระบายเสร็จหนูก็ต้องมาล้างก่อนแล้วค่อยใส่
โอ้โหสีเขียวอ่ะ สีเขียว
เป็นสีเหลือง
สีเขียว
เขียวเหลืองเสีย สีเข้มของลองทาสิ ไหนลองทาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
อะไรอ่ะโอ้โห สีเหลืองอะ
สีเหลืองออกเหลืองเข้มๆเนาะ เป็นเขียวอ่อนแล้วนะเนี่ย
น้อง
ดูว่าหน้าตาตัวหัวลำโพงของฟูจิมันจะเป็นหน้าตายังไงบ้าง ตอนนี้ระบายไปแล้วข้างนึงเหลือข้างนึงยังไม่เสร็จ อีกนานไหมครับจะเสร็จเนี่ย
อีกนานอีกนาน
เพื่อนๆรอดูอยู่นะ รอชมอยู่นะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะ skibidi นะ แต่ตอนนี้สีมันเต็มหมดละไม่รู้มันจะออกมาตาหน้าตายังไง อันนี้สีอะไรครับ
สี สีขาว
สีขาวแต่มันออกเป็นสีม่วง purple นะ ใช่ไหมเอามาผสมกัน โอ้โห
หนูให้เราดิ ให้ทำเป็นสีอะไรบ้าง
สีน้ำเงินสีดำผสมกันไปหมดแล้วเนี่ย
เออ สีน้ำตาล
ไหน นี่เหรอ อืม ดำปีเลย
นี่ด้วยนี่ด้วย
โหจุ่มทีละอันก็ได้
อันนี้ด้วย
ทาคนละสีสิ
อันนี้
ผสมกันแล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นสีอะไรอ่ะลองทาดูสิ
อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย
ผสมขนาดนี้แล้วสีมันจะเป็นสีอะไร เป็นสีน้ำเงินเข้ม <laughs> ออกสีม่วงๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆ โอเค เป็นไง จีชอบไหมสีเนี้ย ป้าว่ามัน มันสีมันลื้อมากเลยนะเนี่ย
ใช่ไงครับเพื่อนๆให้ทายถ้าเป็นคนแล้วมันเป็นสีอะไร
โอ้ย น่าจะเป็นสีออกม่วงๆนะ
ใช่แล้วแหละ
ใช่ไหม ลองดู
สีม่วงเพื่ออ่อน
ไหน สีม่วง purple on โอเค
ครบปะ
ไประบายตรงหัวบ้างสิ
สีเพื่อเพลใช่ไหม
ใช่ครับใช่ purple
ตรงนี้ด้วย
โอเค
ตรงนี้จะไม่ได้ระบายเลย
จริงก็ระบายให้เสร็จสิ
เราไปอ่อนๆหน่อย
ครับถ้าเสร็จแล้วก็ค่อยมาใส่ชุดอีกทีนึงเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง
ออกมาจะหน้าตาเป็นไงเพื่อนๆเอาสีนี้ออกมา ผสมกับอันนี้
อันนั้นก็สีเหลือง
สีเหลือง เข้ม
โอเคถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่านะว่าพอระบายสีเสร็จมันจะเป็นยังไงนะฟูจิครับ
โอ้ย ซื้อบาตกแต่ทำไง
อะไรตกแตก
คอมพิวเตอร์น่ะ
คอมพิวเตอร์หล่นเหรอใครทำหล่นครับ
มันมี
มันมีอ่ะ มันมีซุ่มซ่ามหรือเปล่า
มันมีซุ่มซ่ามเลยโอ้ยทั้งซุ่มซ่าม โอ้ยดูเป็นซุ่มซ่ามหมดแล้ว
น่ะเปื้อนหมดแล้ว สีนี้มันล้างออกป่ะมี สีฟูจิล้างออกเปล่า ออกอยู่เนาะ ว่าตอนนี้เละมากเลยครับ
แล้วให้เธอเป็นสีอะไรแล้ว
อืม เป็นสีเขียว
โอ้ย
โอเค งั้นแค่นี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวทาเสร็จเดี๋ยวค่อยให้เพื่อนๆดูเนาะ
โอ้ย
ฟูจิครับ
เร็ว
เดี๋ยวค่อยล้างก็ได้ เดี๋ยวล้างออก ฟูจิครับ งั้นแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูเนาะ โอเค บอกเพื่อนกดไลค์กดแชร์หน่อย
กดไลค์กดแชร์นะเพื่อนๆ
กด subscribe ด้วยนะ
กดติดตามใครเยอะ
กดหัวใจให้ปะ
กดให้
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายโอ้ดูดูมือเพื่อนๆ
โอเคครับ บ๊ายบายครับ นี่นะครับ ก็เป็นชุดของฟูจิที่ระบายสีเมื่อกี้ เป็นไงครับ สวยงามมากเลย skibidi หัวลำโพงของเขานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ